สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอยู่กับว่านค่ะ
แล้วก็เฟิร์นค่ะ ในรายการ Youngster idol chitchat ค่ะ รายการที่จะชวนเพื่อนๆนะคะ มา chit chat กับแขกรับเชิญของเราแบบ Exclusive สุดๆ แถมยังมีโชว์ปังๆนะคะ เตรียมมาฝากเพื่อนๆกันด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ สามารถมาเจอกับพวกเราได้นะคะ ทางช่อง Mono 29 Music Station ค่ะ แล้วก็ทาง AIS Play นะคะ กด 202 ค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้คือไม่ธรรมดามาก เขาเป็นแบบสาวน้อยตัวเล็กที่เสียงแบบมนต์สะกดสุดๆ
อ่าใช่ค่ะ
แล้วบอกเลยว่าถ้าแบบพูดถึงเพลงของเขานะ ทุกคนเนี่ยรู้จักเป็นอย่างดีแน่นอน
ต้องร้องอ๋อแน่นอนค่ะ เพราะว่าน้องคนนี้นะคะ คือน้อง Minnie นั่นเองค่ะจากค่าย Club After Class นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งซิงเกิลแรกของน้องเนี่ยบอกเลยนะว่าทำเอาทุกคนแบบว่าเพียงเพียงกันทั้งโซเชียลเลยนั่นก็คือเพลงตะเกียงวิเศษนั่นเองค่ะ
อา เออแบบอะไรนะ อย่างงี้อย่างงี้เปล่าเพียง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 
เออเดี๋ยวต้องให้น้องเขามาโชว์ให้เราดูเนาะ
แต่ต้องบอกเลยว่าครั้งนี้นะคะน้อง Minnie เนี่ยก็กลับมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่นะคะกับเพลงเปิดดูตรงไหนนะคะหรือว่า Oracle นั่นเองค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่าเพลงนี้เนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะเพราะมากๆแล้วก็น่ารักมากๆเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยให้เพื่อนๆไปดูกันเองเลยดีกว่าค่ะกับเพลงเปิดดูตรงไหนนะคะจากน้อง Minnie Club After Class ค่ะ
Minnie CAC อยากรู้ใจเธออยากถามเธอจังเธอคิดยังไงกันกับฉันจริงๆชอบฉันไหม มาดูตรงไหน Minnie CAC อยากรู้ใจเธออยากถามเธอจังเธอคิดยังไงกันกับฉันจริงๆชอบฉันไหม มาดูตรงไหน ตั้งแต่วันที่เธอจะรู้ใจฉันแอบอึดอัดมาตั้งแต่วันนั้น baby นี่เธอใจเย็นเย็นหรือว่าที่จริงก็แค่พูดไม่เป็นความจริงก็คิดว่าคิดดีแล้วเพื่อนก็ spoil ว่าทำเธอซะ เปิดดูตรงไหน ฉันชอบเธอก็ไม่ได้เพลอที่พูดไปแล้วเธอคิดยังไงช่วยเพลอและพูดมาถ้าเธอรักก็บอกแต่เธอไม่รักห้ามตอบแค่นี้ทำได้ไหม Oh baby ฉันชอบเธอก็ไม่ได้เพลอที่พูดไปแล้วเธอคิดยังไงช่วยเพลอแล้วก็พูดมาแค่อยากรู้ แน่ จะลองเดาใจเธอด้วยวิธี ไหนยิ่งรอนานๆก็ยิ่งหวั่นไหว baby ใครก็ได้ help me เพื่อชวนให้ลองเปิดไพ่ดูสิ มันจะเป็นจริงไหมก็ไม่รู้ จะจริงไม่จริงฉันก็อยากรู้ เปิดดูตรงไหน ฉันชอบเธอก็ไม่ได้เพลอที่พูดไป แล้วเธอคิดยังไงช่วยเพลอและพูดมาถ้าเธอรักก็บอกแต่ถ้าไม่รักห้ามบอกแค่นี้ทำได้ไหม ฉันชอบเธอก็ไม่ได้เพลอที่พูดไป แล้วเธอคิดยังไงช่วยเพลอแล้วก็พูดมาแค่อยากรู้ ก็ชอบกันเลยได้ไหม พูดออกมาเลยก็ได้นะ แต่ไพ่เขาบอกเธอไม่ชอบ ไม่ตรงอ่ะไม่เชื่อดูอีกรอบ นั่นรอบนี้ตรงเกิน เธอพูดมาเลยดิไม่ต้องอาย ฉันรู้ฉันรู้มันเคินไพ่บอกอะไรฉันได้ถ่าย เปิดเลยไหม ฉันชอบเธอก็ไม่ได้เพลอที่พูดไป แล้วเธอคิดยังไงช่วยเพลอและพูดมา ถ้าเธอรักก็บอกแต่ถ้าไม่รักห้ามบอกแค่นี้ทำได้ไหม ฉันชอบเธอก็ไม่ได้เพลอที่พูดไป แล้วเธอคิดยังไงช่วยเพลอแล้วก็พูดมาแค่อยากรู้ ฉันชอบเธอก็ไม่ได้เพลอที่พูดไป แล้วเธอคิดยังไงช่วยเพลอและพูดมาถ้าเธอรักก็บอกแต่ถ้าไม่รักห้ามบอกแค่นี้ทำได้ไหม ฉันชอบเธอก็ไม่ได้เพลอที่พูดไป แล้วเธอคิดยังไงช่วยเพลอแล้วก็พูดมา อยากรู้ใจเธออยากถามเธอจังเธอคิดยังไงกันกับฉันจริงๆชอบฉันไหม มาดูตรงไหน
โอ้โห
โอ้โฮ น่ารักมากๆเลยสวัสดีค่ะ
เมื่อกี้น่ารักมากๆ
สวัสดีค่ะโหเหมือนวันนี้น้องเขามาแจกความสดใสให้กับสตูของเราเลยเนาะ
จริงคือสตูของเราคือสดใสมากตั้งแต่แบบว่าชุด่ของน้องเขาความสดใสของน้อง
ใช ท่าเต้นดูน่ารักปุ๊กปิ๊กมากๆเลยเนาะ
แต่ต้องบอกเลยว่าเมื่อกี้คือน้องเนี่ยทั้งร้องทั้งเต้นเลยนะคะน่าจะแบบเหนื่อยแล้วเนาะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยให้น้อง
อืม
Minnie นะคะไปพักกันสักครู่เนาะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันในเบรกหน้าค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้นะคะก็จบไปแล้วค่ะกับโชว์แบบสุดน่ารักนะคะ จากน้อง Minnie นั่นเองซึ่งต้องบอกเลยว่าทุกคนน่ะก็อาจจะอยากไปคุยกับน้อง Minnie แล้วนะคะ แต่สำหรับใครนะคะ ที่กำลังดูรายการของเราอยู่นะคะ แล้วอยากจะพูดคุยกับพวกเรานะคะ ก็สามารถส่งเข้ามาได้ค่ะที่ Facebook Fanpage นะคะ Mono 29 Music Station ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้พวกเราหรือว่าน้อง Minnie ทำคอนเทนต์อะไรนะคะ สามารถ inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะทุกคนอ่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราให้น้อง Minnie เนี่ยแนะนำตัวเองกับแฟนๆรายการของเราอย่างเป็นทางการกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ค่ะก็สวัสดีค่ะ Minnie Club After Class นะคะ สวัสดีค่
อ่
โอ้
ะ
าเย
บอกเลยเห็นไหม่ น้องเขาน่ารักจริงๆ ดูรอยยิ้ม
จริงมันมีความแบบตะมุตะมิมากๆเลยค่ะทุกคน
ได้ข่าวว่าคือน้องเขาอายุแค่แบบ 15 ปี
อืมใช่ยังเด็กมาก
เด็กแล้วแบบน่ารักสดใสสุดๆอ่ะงั้นเดี๋ยวเราแบบมาเริ่มคำถามที่จะถามน้อง Minnie เลยละกันเนาะอยากรู้เลยค่ะว่าเพลงนี้เนี่ยก็คือเป็นการกลับมาปล่อยเพลงอีกครั้งหนึ่งเนาะหลังจากเพลงแบบว่าตะเกียงวิเศษใช่ไหมก็มาเป็นเพลงนี้ก็คือเพลงเปิดดูตรงไหนอยากถามว่าเป็นยังไงบ้างคะกับการกลับมาปล่อยเพลงนี้ค่ะ
ได้ค่ะ
ก็จริงๆก็อย่างแรกเลยก็แบบว่ารู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าเอ้เราแบบว่าไม่ได้ปล่อยเพลงมานานก็คือซิงเกิลแรกเป็นตะเกียงวิเศษใช่ไหมคะแล้วแบบ
อ่า
เหมือนมันทิ้งช่วงไปสักพักอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาว่าเอ้ยืแบบว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบว่าเหมือนได้ความรู้สึกเก่าๆกลับมาด้วยแบบว่า
อ ม
อ่า
ความตื่นเต้นในการ อยากแบบว่าปล่อยเพลงออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า แล้ว feeling ตอนที่ปล่อยเพลงแรกกับปล่อยเพลงที่สองนี่มันเหมือนกันไหมหรือต่างกัน
ต่างกันไหมเออ
ก็คล้ายๆกันเลยค่ะก็แบบตื่นเต้นตื่นเต้นเหมือนกันใช่
ตื่นเต้นเหมือนกันใช่ไหม
อ่
ค่ะ
แล้วช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรหรือว่าเราได้ไอเดียมาจากไหนคะ
า
อ๋อจริงๆก็เพลงนี้นะคะก็พล็อตของมันใช่ไหมคะก็คือแบบว่าเราเหมือนแบบ feel แบบแอบชอบรุ่นพี่คนหนึ่งในโรงเรียนอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบ
อาเป็นแบบประสบความจริงจากประสบการณ์จริงหรือเปล่า
แบบว่าจากประสบการณ์จริงหรือเปล่าอันเนี้ย
ของเพื่อนแล้วก็ของตัวเองใช
อา <chuckles>
อ๋อ่ มันต้องมีเนาะสมัยมัธยม 14
เออมันต้องมี
ใช่
15แอบชอบรุ่นพี่อะไรเงี้ย
puppy love เออ
ก็แบบเอ๊ะเขาคิดอะไรกับเรานะอะไรเงี้ยอยากรู้ก็เลยแบบว่าเปิดสำนักดูดวงขึ้นมา
อา
อา
ใช่ค่ะก็แบบอยากรู้จังเลยว่าเธอคิดอะไรกับเราเหรออะไรเงี้ยใช่ประมาณนั้น
อาแล้วเป็นไงพอปล่อยเพลงออกไปแล้วรู้หรือยังว่าเขาคิดอะไรกับเราหรอเนี่ยรู้ไหม ก็ยัง
ไม่รู้
<chuckles> ก็ยังไม่รู้นะคะแต่ว่า
ไม่รู้ ก็คนคนนั้นก็คือยังไม่รู้
ถ้าดูอยู่ ถ้าดูอยู่ตรงนี้ก็เขาก็อาจจะรู้แล้วหรือเปล่า
ไม่รู้
อาอาจจะรู้แล้วหรือเปล่าคะรุ่นพี่คนนั้นเนาะ
อา <chuckles> โอเคค่ะอยากรู้เลยว่าแล้วตอนทำเพลงนี้เนี่ยมีความยากตรงไหนบ้างไหมคะ
จริงๆเพลงนี้ยากก็ เป็นเรื่องเกี่ยวกับร้องเพลงค่ะแบบว่ามันค่อนข้างแบบว่ามีเทคนิคที่แบบว่าเยอะมากๆแล้วก็แบบว่า
อืม
อะไรหลายๆอย่างและรายละเอียดมันเยอะอะค่ะแล้วก็
อืม
แบบว่าตอนอยู่ในห้องอัดก็คือแบบต้องดีไซน์เสียงตัวเองด้วยก็เลยแบบ
อ๋อเหรอ
ก็เลยยากยากกว่าเดิมอีกค่ะ
อุ๊ยเก่งจังเลยอะ
แล้ว
ใช่
คือ
ตอน
ตัวแค่นี้มีการแบบดีไซน์เสียงตัวเองแล้วคือเหมือนเป็นเสียงที่แบบเราต้องการให้มันออกมาเป็นแบบลักษณะแบบนี้เหรอคะมันคือยังไงเอ่ย
ใช่ค่ะก็เหมือนได้รับบีฟมาจากพี่โปรดิวเซอร์ค่ะอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ
อา
อะไหนแบบไหนลองออกร้องออกมาก่อนอะไรเงี้ยแบบเราแบบดีไซน์ออกมาเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะแล้วแบบพอเขาแบบเออให้ไกด์นิดนึงอะไรเงี้ยแล้วเราก็ทำกันต่ออะไรเงี้ยในห้องอัดเลยค่ะ
ค่ะ อืม อา
อืมแสดงว่า
ใช่
process ในห้องอัดนี่คือนานมากไหมคะตอนอัดอะ
ประมาณก็4 โมงถึงประมาณ5 ทุ่มกว่าๆเที่ยงคืน้ประมาณนั้นค่ะ
โอ ก็ยาวเหมือนกันเนาะ
อา นานมากเรียกว่าเก่ง
ยาวเหมือนกันค่ะ
เออ
มากๆอะแล้วอยากรู้เลยค่ะว่าโปรดิวเซอร์เพลงนี้เนี่ยเป็นใครคะ
ค่ะก็พี่โปรดิวเซอร์นะคะของเพลงนี้ก็เป็นพี่เอฟูค่ะ และก็เป็นคนแต่งเนื้อนะคะ ก็จะเป็นพี่กอบโปสการ์ดค่ะ และก็แต่งแรปเป็นพี่ไดลีค่ะ
อ๋อโอ้โฮได้ร่วมงานเยอะเหมือนกันเนาะอันนี้คือทั้งหมดเลยไหมคะหรือว่ามีใครนอกเหนือจากนี้อีกที่ได้ช่วยร่วมแบบว่าเป็นเพลงนี้ขึ้นมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะที่เป็นเกี่ยวกับเพลงอะไรอย่างงี้ แต่ว่าในส่วนของแบบว่าพวก production อะไรก็จะเป็นทางทีม Club After Class เลยค่ะ
อ
ใช่
อ๋อแล้วโดยรวมแล้วเนี่ยใช้เวลานานไหมคะกว่าจะออกมาเป็นเพลงเปิดดูตรงไหนเนี่ย
า ใช่แล้วแบบมีทั้ง
คิดกันนานไหมทั้ง
อ๋อ
MV ทั้งเพลงทุกอย่าง
คอนเซปต์เพลงใดๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็พอสมควรแล้วกันนะคะแบบว่าเหมือนมันจะต้องเริ่มจากแบบว่าเออหาเรื่องราวก่อนอะไรเงี้ยแล้วแบบกว่าแบบว่ามันจะตีออกมาเป็นพล็อตออกมาอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนกันเยอะเหมือนกันค่ะเท่าที่แบบรู้มาในหลังบ้านก็คือแบบเหมือนเขาก็เปลี่ยนกันสะบัดเหมือนกันค่ะ
อืม
<chuckles> ก็
อืม
เป็น process ที่นานค่ะใช่
อ๋อแล้วแบบว่าช่วยเล่าบรรยากาศตอนที่เราแบบอยู่ในห้องอัดหน่อยได้ไหมว่าตอนนั้น Minnie รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเครียดมากเลยหรืออุ๊ยสนุกได้ create ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือตื่นเต้นหรือกดดันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าเหมือนแบบเราก็แบบได้ทำเยอะมากๆตอนที่แบบอัดเสีย่งเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อใช
ตอนนั้นปล่อยจอยค่ะ
อ
อ๋อป
<chuckles>
า
ตามนั้นเลย
ปล่อยจอยตอนไหนตอนนั้นแหละ
เขาแบบมีอารมณ์ศิลปินสุดๆเลยนะหลังจากที่แบบได้คุยกับเขา
เออกี่โมงกี่โมงก็ได้ใช่ไหมเลิกกี่โมงก็ได้
ใช่ใช่ค่ะตอนนั้นยังไม่ง่วงไง
อ๋อ
อา
อา
<chuckles> ได้เรื่อยๆ
<chuckles> ได้เรื่อยๆจนกว่าตัวเองจะง่วงใช่ค่ะ
โอ้โฮเรียกว่าแรงเยอะมากๆอะแล้วอยากจะรู้เลยค่ะเกี่ยวกับ MV เพราะ MV เพลงนี้เนี่ยก็แอบไปดูมาเหมือนกันก็คือแบบน่ารักมากๆเลยคือเรามีส่วนช่วยอะไรในตรงนี้หรือเปล่าแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
อืมจริงๆเหมือน MV จริงๆแล้วเหมือนมันก็จะมาจากแบบว่าเรียกไงดีอะมันเป็น feel แบบมันเกี่ยวกับดูดวงใช่ไหมคะแล้วแบบหนูอะชอบดูดวงให้กับคนอื่นแล้วก็ชอบดูเองด้วยอะไรอย่างงี้
อา ค่ะ อา
ก็เหมือนเขาก็เลยแบบว่าเอาไปเชื่อมโยงกับหลายๆอย่างอะค่ะที่แบบว่ามันแบบ มีความเป็นตัวหนูอะไรอย่างงี้
แอบอยากถาม
อืม
ใช่
เออแอบไปถามว่าดูดวงเป็นดูดวงเป็นด้วยเหรอ
ดูแม่นไหมคะดูแม่น <laughs>
ก็ต้องมาดูนะคะ
เอ
อุ๊ย
<chuckles>
อ
ต้องดูให้พี่แล้วนะอยากแบบรู้เรื่องแบบความ
อาเนี่ยเดี๋ยวจบรายการนะคะทุกคนจองตัวน้องไว้เลยนะคะน้องดูดวงได้
รักอะไรอย่างงี้ไหม <laughs> เออก็ว่าอยู่ว่าทำไมแบบใน MV คือมีการแบบดูดวงเยอะมากมีการแบบถือพงถือไพ่ก็คือมาจากแบบตัวน้องเองเลย
เป็นสาวสายมูนั่นเองเนาะ
อื้อฮือ
ใช่ค่ะ
อาแล้วแบบว่าตอนถ่ายทำ MV อะไรอย่างเงี้ยท่ายากไหมคะซ้อมเต้นกันนานไหมหรือว่าใครเป็นคนคิดท่าเต้นให้คะ
อืม อ๋อ ก็ในส่วนของคนที่คิดท่าเต้นให้นะคะ ก็จะเป็นครูเนทจาก Dreamcatcher Studio and Academy นะคะ แล้วก็มีครูแคทจากที่เดียวกันค่ะ
อา แล้วบรรยากาศการซ้อมเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ อ๋อบรรยากาศการซ้อมใช่ไหมคะ ก็เอาจริงๆก็ไม่ได้ใช้เวลานานแบบในการจำท่าขนาดนั้นเพราะรู้สึกว่า เอ๊ะมันก็ได้อยู่อะไรเงี้ยแบบเข้าทางอะไรเงี้ยค่ะ
อา
ก็เลยแบบว่าบรรยากาศตอนซ้อมก็เลยแบบไม่ได้เครียดมากก็เลยแบบปล่อยจอยแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปใช่ประมาณนั้นค่ะ
ก็สนุกอะไรเงี้ยเนาะ แล้วแบบว่าช่วยเล่าแบบบรรยากาศในการถ่ายทำ MV ของเราหน่อยใช้เวลาถ่ายกี่วันหรือว่าตอนที่เราถ่ายทำนี่คือแบบ มันเป็นยังไงมีอะไรที่แบบโอ๊ยจำไม่ลืมหรือแบบอุ๊ยมีอิเวนต์เด็ดอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เออ
เอาจริงมันแบบว่าเรียกไงดีมันถ่ายข้ามคืน
อ้าวจริงเหรอ
จริงเหรอคะ
จริงค่ะแบบว่าเหมือนเขานัดมาแต่งหน้าประมาณ4 โมงใช่ไหมคะแล้วแบบถ่ายถึง6
อา
โมงเช้าของอีกวันหนึ่ง
แล้วอยากรู้เลยว่าแล้วเราใช้ชีวิตยังไงคือแบบมันใช้เวลานานขนาดนี้
โอ้โห
คือหนูดีดมากเลยค่ะคือแบบช่วง
เรากินอะไรไปหรือเปล่า
เราก็จอยตั้งแต่4
หนูก็ไม่
โมงยัน
<laughs> เออคือน้อง keep
อีกเช้าวันรุ่งขึ้นเลยเห
ใช่
energy ได้ยังไงแบบนั้นขนาดนั้น
รอ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่แบบเหมือนมันเริ่มดีดตอน6
ยอด
โมงกว่าจนแบบหนู jet lag อะ jet lag ไปหลายวันเหมือนกันค่ะ
อื ม เฟิร์นหรือว่าน้องเขาอาจจะเด็กเขายังมี energy เออแต่ว่าพวกเราอ่ะมันก็ประมาณหนึ่งเออ
<laughs> พวกเราก็คือ 5 ทุ่มก็คือแบบนอนแล้วค่ะหลับแล้วค่ะอะไรแบบนี้อะแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าน้องเขาแบบได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบด้วยแบบเออมันก็เลยอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นระยะเวลาที่ยาวนานเนาะอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแป๊บเดียวมันก็แบบ6
เออ เออใช่ enjoy อะไรอย่างงี้เนาะ
โมงแล้วอะไรแบบนี้อะ
อืม
มาต่อกันที่คำถามถัดมาดีกว่าค่ะอยากรู้ว่าระหว่างเพลงเปิดดูตรงไหนนะคะกับเพลงตะเกียงวิเศษเนี่ยอันไหนยากกว่ากัน
โอ้ เหมือนว่าจะยากแบบคนละแบบ
อ่ายังไง
อายังไง
เหมือน
ยังไง
ยังไง
ตะเกียงวิเศษอะค่ะเหมือนด้วยความที่ตอนนั้นยังเป็นมือใหม่แล้วก็ มีหลายๆอย่างที่แบบว่า มันแปลกใหม่อะไรเงี้ยมันก็แบบใช้เวลาปรับตัวหน่อยๆมันก็เลยยากกว่าค่ะแบบหลายๆอย่างแบบทั้งโซเชียลทั้งแบบว่า
อืม อืม
ทั้งการร้องทั้งการเต้นอะไรเงี้ยหลายๆอย่างอะค่ะมันก็เลยต้องใช้เวลาหน่อยแต่เหมือนเปิดดูตรงไหนอะอันเนี้ยมันจะยากที่แบบว่าการ manage เวลาเวลาแบบต้องทำให้ energy ตัวเองมันตื่นอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบว่ามันยากขึ้นตรงที่ตะเกียงวิเศษเหมือนเขาถ่ายแบบตอนเช้าเสร็จตอนเย็นกลับบ้านนอน
อืม
อ
อันนี้
อืม
า
มันยากกว่าตรงที่ นัดถ่ายตอนเย็นๆ
แต่เสร็จอีกเช้าหนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เช้าเลย <laughs> แล้วก็ร้องยากขึ้นมากๆเลยค่ะก็ตรงนี้ก็จะยากกว่าใช่แต่ว่าตะเกียงวิเศษตอนนั้นอะด้วยความที่ยังปรับตัวไม่ค่อยได้ก็เลยมีร้องไห้ด้วยตอนนั้นใช่
อืม อืม อ๋อ อุ๊ยแปลว่ากดดันด้วยไหมด้วยความที่ว่ามัน
โอ๊ย
ใช่ค่ะ
เป็นเพลงแรกด้วยเนาะใน
อืมใช่
ใช่
การแบบออก
ค่ะ
ค่ะ
ซิงเกิลอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีความแบบกดดันอะไรหลายๆอย่างใช่ไหม
แต่เรียกว่าแบบซิงเกิลถัดมานี่ก็คือเรียกว่าทำให้เรารู้สึกว่าแบบน้องโตขึ้นเยอะมากๆเลยเนาะเพราะว่าแบบรู้จักแบบ
ใช่ค่ะ
manage เวลาแล้วคือแบบว่าอาจจะแบบเป็นเพลงที่2แล้วเนาะก็เหมือนได้เรียนรู้อะไรจากเพลงแรกเยอะมาก
ใช่ค่ะ
อืมแล้วในเรื่องของการร้องอย่างที่บอกไปเมื่อกี้บอกว่าเพลงไหนยากกว่านะเพลง
ๆอะ
ก็
ที่2ใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
อืม
โอเคค่ะ
ยอด
อาก็เรียกว่าเพลงตะเกียงวิเศษเนี่ยก็เหมือนเป็นเพลงที่เป็นแบบเพลงแจ้งเกิดของ Minnie เลยใช่ไหมแบบมีทั้งแบบใน TikTok ทุกคนก็แบบไปเล่นอันนี้อยากถามว่าเราเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างแบบดีใจไหมภูมิใจขนาดไหนกับการที่มันแบบ mass ขนาดนี้
อย่างแรกเลยคือช็อกค่ะก็คืองงมากเอ๊ะมาได้ไงวะอะไรเงี้ยตอนแรกคือแบบ
เออตอนแรกเราคิดไหมว่ามันจะแบบโอ้โฮลง
เอ้ย
ขนาดนี้
ไปแล้วคนจะมา
ตอน
เออ
เล่นตามเราขนาดนั้น
แรกแบบ มันก็ค่อยๆไปมันก็ไม่น่ามีอะไรหรอกแป๊บนึงอยู่ดีก็ตูมขึ้นมาหนูก็
เออ
อะไรเงี้ยตอนแรกแบบ
เออแต่พี่ไม่แปลกใจเลยนะเพราะจริงๆพอฟังเพลงนี้ครั้งแรกคือแบบเฮ้ยมันน่ารักมากคอนเซปต์แล้วก็ทุกอย่างรวมถึงท่าเต้นคือมันแบบละมุนเข้ากันไปหมด
อุ๊ย
ใช่คือตอนแรกอ่ะก็ยังไม่ได้เห็นกัน
เออ
แต่คืออยู่ดีๆ มันก็บึ้งขึ้นมาในแบบ IG TikTok หรือแบบทุกอย่างมันเข้าหูมา
ใช่แล้วเหมือนทุกคนต้องเต้นกันเพลงนี้หมด
ทุกใช่ แบบว่าคนเอามาใช้เยอะมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นประกอบ IG หรืออะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ย สุดแล้วตอนนี้ยอดวิวไปเท่าไหร่แล้วรู้ไหม
โอ้น่าจะประมาณ7 ล้านกว่าๆใช่ค่ะใช่
7 ล้านวิวแล้วคือเยอะมากๆเลยเนาะ
โอ้โหเรียกว่าประสบความสำเร็จขนาดนี้อยากรู้เลยว่าเพลงตะเกียงวิเศษเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เหมือนตะเกียงวิเศษก็เป็น feel แบบเออเราเหงาอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วเราเหงาแบบอยากให้แบบว่ามีเพื่อนมีใครอะไรเงี้ยมาอยู่กับเราบ้างอะไรเงี้ยตอนนั้นแบบว่าก็เลยถ้าตามพล็อต MV ก็แบบอ่ะเรามีตะเกียงอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
อ่า
ค่ะก็แบบเสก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 อยากเป็นแบบคนนู้นคนนี้คนนั้นจะได้ไม่เหงาอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายเหมือนมารู้อีกทีว่าอ้าว เป็นอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยเออใช่แล้วก็เป็นตัวของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ซึ่งเพลงนี้ก็มาจากประสบการณ์ตรงของตัวเองด้วยเหมือนกันไหมว่าแบบเกี่ยวเนื่องอะไรอย่างเงี้ย่
เหมือนกันค่ะใช
แล้วเราคิดว่าแบบเพลงนี้เนี่ยทำไมมันถึงแบบ mass แล้วก็มีคนไปแบบว่าเล่นตามกันขนาดนี้มันเกิดจากอะไร
น่าจะเพียงเพียงเพียงหรือเปล่าใช่
เอออาจจะเป็นทำนองใช่ไหม
มันติดหูใช่ไหมเออคำว่าเพียงเพียง
ใช่
ไอเพียงเพียงเพียงนี่ตัวเราใส่เองไหมหมายถึงว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรมีส่วนช่วยในการคิดเนื้อเพลงท่อนนี้ลงไปไหมหรือว่า
เพียง เออเราเป็นคนคิดท่าอะไรบ้างหรือเปล่า
เฮ้ยเอาจริงไม่คือแบบว่าไม่เลยค่ะเพราะว่าแบบตอนนั้นเหมือนเราเล่าเรื่องของเราไปใช่ไหมคะแล้วแบบเหมือนพี่เขาแบบพอแปะเนื้อมาตึ้งเฮ้ยตะเกียงวิเศษมาได้ไงวะอะไรเงี้ยเฮ้ยมาอย่างงี้เลยเหรออะไรเงี้ยก็งงเฮ้ยมาได้ไงอะไรเงี้ยแต่ก็
อ่า เออ อืมแล้วชอบไหมตอนนั้นชอบใช่ไหม
ชอบค่ะ ใช่
เออเรียก
อืม
เลิศ
ว่าเขาเลือกถูกเนาะเพราะมีความเป็นแบบน้อง่มินนี่สุดๆเลยเพลงนั้นื
ใช อ ม
อืม
แล้วแบบว่านอกจากสองแบบเพลงทั้งสองเพลงทั้งเพลงแรกแล้วก็เพลงเนี้ยมันยังมีความแบบว่าสไตล์แบบไปในทางเดียวกันใช่ไหมเรามีอยากทำเพลงแบบสไตล์ใหม่ไหมอยากแบบ
อื
เออที่เราอยากทำในอนา
ม
เออเพลงช้าหรือแบบว่าแบบฮิปฮอป
คต เอ
แรปอะไรอย่างงี้
โอ
อ
มีไหมมีอยากลองทำบ้าง
มี
้
ไหม
สไตล์ไหนที่อยากทำไหมคะ
จริงๆก็แบบว่าก็ feel แนว R&B ป๊อปอย่างงี้เนี่ยแหละค่ะก็ชอบอะไรเงี้ยหรือแบบเป็นเพลงเร็วๆนิดนึงก็ได้อะไรเงี้ยก็อยากทำหลายๆแนวใช่
อืม เป็นแนวสนุกสนุกเนาะ
อ่า
อยากทำหลายๆแนวเลยค่ะ
ค่ะแล้วถ้าสมมติแบบได้ทำมันขึ้นมาจริงๆอยากรู้เลยว่าน้องมินนี่มีแบบศิลปินคนไหนที่แบบชอบหรือแอบปลื้มอยู่ไหมอยากให้เขาแบบเฮ้ยมาอยู่ใน
โอ้
MV มีการแบบ collab กันอะไรแบบนี้
คือแบบว่าหนูว่าตาม K-pop ซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ย
อ่า
หนูก็ชอบวง IZ*ONE ค่ะแบบเป็นวงโปรดในดวงใจ
อ
โอ้โห
เลย ใช่แต่เหมือนพอแบบเหมือนวงแบบว่าวงหมดสัญญาแล้วกันหนูก็แบบมาตามเยนาเอนาเอนาที่เป็นศิลปินเดี่ยวตอนนี้ค่ะแล้วก็
ืม อ่า อืม
T-pop หนูก็แบบดูไปเรื่อยๆเลยอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วแบบถ้าในแบบในเมืองไทยมีใครคนไหนไหมที่แบบอยากจะแบบ collab ด้วย
อุ้ย ก็อยาก collab กับทุกคนเลยค่ะเอา
อ่
อ่าทุกคน
จริงๆ ใช่
า
เลยนะคะบอกเลยว่าใครอยากมาร้องเพลงกับน้องมินนี่นะคะ
ใช่
ซิงเกิลถัดไปนะคะมาร้องกับน้องได้น้องตัวเล็กน่ารักเสี
โอ้น้องน่ารักมาก
ยงน้องคือเพราะเหมือนแบบเหมือนน้องร้องเพลงคุยกับเราไม่เหมือนน้องพูดกับเราเลยเสียงน้องคือแบบนุ่มแบบตอบไม่ถูก
จริง ไม่เกินจริงไม่เวอร์นะคะ
ใช่คือมันเป็นเรื่องจริงอะทีนี้กลับมาเรื่องเพลงดีกว่าถ้าสมมติว่าต้องมีให้เลือกหนึ่งท่อนจากเพลงเปิดดูตรงไหนที่มินนี่ชอบที่สุดจะเป็นท่อนไหนแล้วเพราะอะไรถึงชอบท่อนนั้น
อืม โอ้เดี๋ยวนะนึกก่อน เจ น่าจะเป็นอะไรนะนี่เธอใจเย็นเย็นหรือว่าที่จริงก็แค่พูดไม่เป็นน่าจะเป็นท่อนนี้ค่ะเพราะรู้สึกว่าแบบ dynamic มัน
อ่
อ่
ไหลอะไรอย่างเงี้ยใช
าโอเค
า
่
ชอบแบบ Dynamic ของท่อนที่มันมีความแบบเล่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้คือ
ใช่ค่ะ
ท่อนที่เรา create เองด้วยหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โห เรียกว่าวันนี้เราก็แบบได้คุยกับน้องมินนี่เยอะมากๆเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของแบบว่ากว่าเพลงนี้มันจะเกิดมาขึ้นได้ยังไง แล้วแบบน้องมินนี่เนี่ยชอบอะไรไม่ชอบตรงไหน เรียกว่าได้รู้จักน้องมินนี่แบบเยอะมากๆ แต่ต้องบอกเลยว่าความสนุกของเรานะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะว่าเบรกถัดมานะคะ เราเนี่ยมีเกมที่จะมา challenge น้องมินนี่กัน
ใช่วันนี้เตรียมเกมมาให้เล่นด้วย
แต่จะเป็นยังไง ต้องรอดูเบรกนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะ
อย่างที่บอกกันไปเลยนะคะว่าสำหรับเบรกนี้เนี่ยเราก็ได้เตรียมเกมเอาไว้มาให้กับน้องมินนี่เล่นนั่นเองเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเราก็เตรียมมาทั้งหมด 2 เกมด้วยกันค่ะนั่นก็คือเกมถามปุ๊บตอบปั๊บแล้วก็เกม This or That นั่นเองเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เกม
อ่า ใช่ ถามปุ๊บตอบปั๊บก่อน
ถามปุ๊บตอบปั๊บกันก่อนดีกว่า
ซึ่งบอกเลยว่าถามปุ๊บตอบปั๊บของเราเนี่ยก็จะเป็น feel เหมือนแบบมีคำถามมาให้แล้วก็จะให้น้องมินนี่เนี่ยรีบแบบตอบให้ได้ไวที่สุดประมาณแบบ3วินาทีแต่ว่าบอกเลยว่ามันจะเป็นคำถามแบบง่ายๆเป็นคำถามเกี่ยวกับน้องมินนี่เองเลย
อืม ใช่รอบตัว
พร้อมแค่ไหน
เออพอมากเลยค่ะ
โอเค
พร้อมขนาดนี้ก็เริ่มเลย
อ่ะ มาที่คำถามแรกนะคำถามแรกก็คือเมนูสุดโปรดค่ะ
ราเมงค่ะ
โอ้โอเคเขาเร็วกว่า3วิอีกทุกคน
เขาไม่ทันให้เรานับเลยทำไมถึงเป็นราเมง
ราเมง
โอ๊ยหนูกินทุกวันเลย
จริงเหรอ
เป็นแบบชอบเส้นเหรอ
ใช่ค่ะชอบเส้นแบบว่าบางทีแบบก็กินเยอะแหละแต่ว่าแบบพอคิดอะไรไม่ออก
อ่า
ราเมงอ่า
ราเมง จำเป็นมันต้องเป็นแบบเส้นราเมงเท่านั้นหรือว่าแบบชอบเส้นขอให้เป็นเส้นคือได้หมดพาสต้า
เออใช่
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้มาม่าอะไรเงี้ย
ใช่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 หนูแบบว่าเป็นแบบบ่อยมากเลยแบบว่าบางทีก็แบบก๋วยเตี๋ยวก็เส้นเหมือนกันอ่ะ
อ่
อ่
แบบก็
า
ราเมงอ่ะก็มันก็เส้นเหมือนกันคิดอะไรไม่ออกก็เส้นอย่าง
า
ก็คือรา
เดียว
สรุปว่าชอบ
เมงใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
เส้นนั่นเองอ่ะแล้วเราชอบ
แล้วแบบมี specific รสไหนเป็นพิเศษไหม
เออ
อืมชอบกินที่มันเป็นซารุราเมงอะที่มันเป็นแบบว่าที่มันเป็นของญี่ปุ่นใช่ชอบมากอร่อย
อ่า
ก็คืออันนั้นคือจะเป็นแบบชอบเป็นพิเศษใช่ไหม
มาก ใช่ค่ะ
มาที่คำถามถัดไปดีกว่านะคะกับเพลงที่ชอบฟังค่ะ
เพลง
สามสอง
อาจจะ ชาวีค่ะ
ชาวีโอเค
ช่วงนี้ฟังบ่อยใช่
ชาวีนะ
ชาวีของใครคะเพลงนี้
เพลงนี้จะเป็นของ Percy ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคทำไมถึงชอบเพลงนี้อ่ะ
ใช่ คือหนูเห็นช่วงหนึ่งมัน mass ใน TikTok อะแล้วหนูก็แบบอยู่ดีก็ติดหูขึ้นมาค่ะก็เลยแบบฟัง
อ่า
ชอบเลยใช่ไหม
ฟัง ใช่ใช่ค่ะใช่
อ่ะ ไปต่อค่ะ
คำถามถัดไป
สถานที่ที่อยากไปที่สุดตอนนี้ค่ะ
ญี่ปุ่นค่ะ
สามสอง
โอเค เชื่อว่าตอนนี้แบบปีนี้หลายคนอยากไปญี่ปุ่นนะเพราะว่าอะไรทำไมมีที่ไหนอยากไปเป็นที่พิเศษไหมคะสำหรับญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ คือจริงๆหนูอะไปญี่ปุ่นบ่อยแบบบ่อยมากแต่แบบคือ
แต่ก็ยังอยากไปอีก
ใช่คือมันเป็นที่ที่แบบไปแล้วไม่เบื่อเลยอะ
อ่
ก็คือชอบ
แต่แบบ
า
ใช่ไหม
แต่อยากไปนี่ Universal
อ่า
อ่าอยากไปเล่นสวน
Studio ค่ะ
อยากไปเหมือนกัน
สนุก
ใช่หนูชอบมาก
โอ้ Universal Studio
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้เราชอบแบบหน้าหนาวด้วยป่ะหรือว่าเรา
อยากไป
ชอบหน้าหนาวชอบหน้าหนาว
ชอบไปนะ อ่ะ
ชอบมากกว่าหน้าร้อนนี่ค่ะ
อืม เชื่อแต่ว่าเราดันมาอยู่ผิดที่เนาะเราดันเกิดที่ประเทศไทย
จริง ที่แบบอากาศแบบร้อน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 ทุกวัน
ใช่อะมากันที่คำถามถัดไปดีกว่าค่ะทุกคนกับสีที่ชอบที่สุดค่ะน้องมินนี่
โอ้ตายละ
3
สามสอง
ฟ้าค่ะ
2 1สีฟ้า
ฟ้าส้ม
สีฟ้าก็ส้มเป็นสีประจำตัวใช่ไหม่
<laughs> ใช ใช่ค่ะ
โอเค ต่อไปค่ะคำถามถัดมาก็คือ ตัวการ์ตูนที่เราชอบนั่นเอง สาม
คุโรมิค่ะ
คุโรมิไอตัวสีดำๆปะใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เด็กๆเคยชอบคิโร
อันไหนอะอะไรอะไรคือคุโรมิ
ซาริโอใช่ไหมที่มันเป็น
ใช่ใช่
ที่มันเหมือนคล้ายๆเป็ดแต่
หัวกะโหลก อุ๊ย
มันไม่ใช่เป็ดเหรอ
ไม่ใช่ละไม่ใช่เป็ดแล้วแหละเราว่าไม่ใช่เป็ดคนละตัวแล้วเฟิร์น
ไม่ใช่พี่
อ๋อสีที่มันตัวดำๆแต่ปากสีเหลืองๆใช่ไหม
ที่มัน ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่อีกโอเค
โอเค ไปต่อนะคะทุกคน
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
ไปต่อนะคะอ่ะ item ที่น้องมินนี่รู้สึกว่าแบบขาดไม่ได้
คือจริงๆแล้วอ่ะหนูว่าขาดสิ่งนี้ก็คือมันเรียกว่าที่คาดผมอ่ะ
อ่
อ๋อ
เครื่องหัวหนูขาดไม่ได้
าแต่วันนี้ขาด
วันนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าชุดคอนเซ็ปต์เราไม่มี
อ่า
อ๋อ มันไม่เข้ากับชุด มันไปด้วยกันไม่ได้ใช่ไหม
แต่ว่าแบบว่า จริงๆก็บางทีก็ไม่ใส่แหละแต่ว่าแบบหลายๆครั้งอะเราต้องใส่เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะใส่อะไรดีอะไรแบบว่าเอ๊ะมัน
โอ้มันเบาไปใช่ไหมถ้ามันไม่มี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันรู้สึกหัวมันโล่งใช่ไหม
มันโล่งเกินแล้วแบบพอใส่แล้วอะอย่างเงี้ยแหละอะไรเงี้ย
แล้วมีแบบอันโปรดไหมถ้าปกติแล้วเรา
เออ
อืมโปรดหนูใส่ที่มันเป็นหนูชอบใส่ที่แบบเป็นแบบเรียบๆแต่มีลายอะไรเงี้ยค่ะเป็น
ใส่อันไหนบ่อยที่สุด อ่
อ่า
สีอย่างเงี้ยมากกว่าชอบใส่สลับสลับกันไปมากกว่า
า
เมื่อกี้มาที่
ใช่ค่ะ
item ที่ขาดไม่ได้แล้วใช่ไหมเรามาที่คำพูดติดปากกันบ้างดีกว่าว่า คือคำว่าอะไร
อืม
มาสามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
ฮะ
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 มีอะไรคือฮา
ใช่ค่ะ
อันนี้ตอบแล้วใช่ไหมฮะ
ไว้ก่อน
ใช่ค่ะฮะฮะอะไรเงี้ย
อ่า
เออเหมือนต่อให้เราได้ยินเราก็จะฮาไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะแบบว่าฮะยังไงนะฮะอย่างเงี้ย
อ่า ขออีกสักที
ใช่ค่ะ
recheck อีกสักทีหนึ่งอย่างงี้
เอออ่ะมาที่คำถามถัดไปเนาะ
อ่า อ่ะคำถัดไปนะคะก็คือของที่ตอนนี้รู้สึกว่าแบบอยากได้ที่สุด
เอ้ย
อยากได้ที่สุดเลยเหรอ
เอออยากได้ไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย
สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
เออหนูอยากได้ตุ๊กตาค่ะ
ตุ๊กตาอะไร Care Bear คุโร
ตุ๊กตาอะไรอ่ะ
ไม่
มิ
เออต้องเป็นคุโรมิ
คือหนูเป็นพวกแบบอยากได้ตุ๊กตาไปทั่วเลยอุ้ยอุ้ยน่ารักจังเลยอุ้ยอยากได้โอ้
แสดงว่าตอนนี้บนเตียงของน้องน่าจะมีเยอะมากๆ
อาจจะเต็มไปด้วยตุ๊กตา
ใช่ค่ะ <laughs>
สุดยอด อ่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเกมแรกเนาะกับเพลงเออกับเกมถามปุ๊บตอบปั๊บนะคะ เดี๋ยวเราไปกันที่เกมถัดไปกันเลยดีกว่าเนาะตอนนี้
อ่ามากันที่เกมถัดมาค่ะเกมถัดมาของเรานะคะเรียกว่า this or that นั่นเองอ่ะพร้อมไหมพอหลังจากที่เล่นเกมที่แล้วไป
ได้พร้อม
เออมันง่ายๆเนาะใช่ไหม
ง่ายๆง่ายๆอันนี้ก็ง่ายอันนี้มี
สบาย
choice ให้เราแค่เลือกบอกว่าได้ยินอะไรมาชอบอันไหนตอบอันนั้นเลย
ๆใช่
อ่า
อ่ะโอเคงั้นมาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยค่ะจะเลือกอะไรนะคะระหว่างทะเลหรือภูเขาค่ะ
ทะเลค่ะ
อ่าทำไมอ่ะทำไมถึงชอบทะเล
หนูไม่ชอบภูเขาค่ะเพราะว่าหนูไม่ชอบขึ้นเนินอะ
อ๋อมันเหนื่อยใช่ไหม
อ๋อมันเหนื่อยเวลาเดินมันชัน
หนูไม่ชอบ
เข้าใจอันนี้
คือแบบว่าเคยไปทัศนศึกษาที่โรงเรียนอย่างเงี้ย
อืม
อ่าแล้วมัน
ค่ะแล้วแบบ
แล้วยังไง
ยังไง
เดินป่าค่ะ
โหดมากเลยอ่ะโรงเรียนอะไรอ่ะ
แบบ เว้ยโรงเรียนเก่าค่ะก็คือแบบหนูแบบเน็ตก็ไม่มีด้วยก็ไม่ชอบ
<laughs> อ๋อแล้วเราก็ไม่ไปก็ไม่ได้ have no choice ไม่ได้
ใช่ก็ต้องไปใช่ค่ะ
อืม
งั้นมาที่คำถามถัดไปจะเลือกอะไรคะระหว่างหน้าหนาวกับหน้าฝนค่ะ
หน้าหนาวค่ะ
อ่าอันนี้รู้อยู่เมื่อกี้บอกมาแล้วเนาะว่าเป็นคน
ใช
ใช่ค่ะชอบหน้าหนาวค่ะ
ชอ่บหน้าหนาวใช่ไหม
อ่ะงั้นมาต่อกันเลยค่ะอุ้ยอันนี้ก็รู้อยู่แล้วอ่ะ แต่ก็ถามละกันเนาะอะ
ถาม ถามแกล้งๆ
จะเลือกอะไรคะระหว่างข้าวหรือเส้นค่ะ
เส้นค่ะ
แน่นอนนะคะน้องเป็นแบบว่า
ใช่น้องเป็นสายเส้นขนาดนี้
เป็นเส้น lover นั่นเอง
โอ้แบบราเมง
สปาเกตตี้มาม่า
ก๋วยเตี๋ยวสปาเกตตี้พาสต้าเออ
เส้นคือสู้สุดใจใช่ไหม
ชอบค่ะ
อ่ะงั้นมาต่อกันค่ะจะเลือกอะไรคะระหว่างหมากับแมว
หมาค่ะ
หมาแปลว่าเลี้ยงหมาหรือเปล่าที่
อุ้ยแบบนี้เลี้ยง
ใช่ค่ะมี
บ้าน
หมาแน่เลย
หมาค่ะแต่จริงๆก็ชอบแมวเหมือนกัน
กี่ตัวคะ
หมาพันธุ์
แต่ว่า
กี่ตัว
อะไรคะ
ป้าเลี้ยงหมาเออหนูมีหมาสามตัวค่ะใช่
เยอะมากเนาะ
สามตัวเลยน่ารักอ่ะ น้องน่ารักไหมหรือว่าน้องดื้อไหม
อ่า <laughs> ไม่พูดเยอะแล้วกันค่ะพอดีว่าน้องดื้อมากเลยค่ะ
น่าขนาด
น้องดื้อมากเลยนะคะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
แล้วพันธุ์อะไรเอ่ย
อ๋อเป็นมีชิวาว่าสองตัวค่ะกับมัลติพูหนึ่งคนหนึ่งตัวค่ะ
หนึ่งเมื่อกี้ที่บอกว่าละหนึ่งแล้วนะ
หนึ่งคน
หนึ่งอ๋อเขานับเป็นสมาชิกอีกหนึ่งคนแล้วในบ้านเนาะโอ้ยแต่ชิวาว่าตัวเล็กๆใช่ไหมหรือน้องอ้วนมากตอนนี้
ก็อ้วนมากเลยค่ะ
อ้วนใช่ไหมก็ไม่เล็กแล้วแหละ
ไม่แปลกหมาเวลาพอแบบว่าอยู่นานๆมันจะเริ่มกินเยอะเริ่มขี้เกียจ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไม่ออกไปเที่ยวกินอย่างเดียวแล้วก็นอนปุ๊บมันก็อ้วนเลย
ใช่
ใช่ใช่
นั่นแหละ
อันนี้ก็เลี้ยงหมาเหมือนกันเออ
ภาพแรกตอนเด็กๆมันมาก็ยังจะปุ๊กตะปิ๊กน่ารักน่ารักตัดภาพมาทีคือบุบแบบเอ้ายังไงนะมาจากไหน
น่ารัก เออ เหมือนน้องกลายพันธุ์ได้เอออ่ะมาต่อกัน
เออก็คือประมาณนี้
ใช่ค่ะ
ที่อันถัดไปดีกว่าอยากรู้เลยว่าปกติแล้วเนี่ยน้องมินนี่เป็นคนที่แบบขี้อ้อนหรือว่าชอบถูกอ้อนมากกว่า
ทั้งคู่เลยค่ะ
อ่า
เอ้ ย
แล้วแบบมีคนไปอ้อนหรือยังตอนเนี้ย
ไม่มี
เออ
เอ้า
อ้อยพ่อแม่
อ๋
อ้อนพ่ออ้อน
อย่ามาหนู
อ
แม่
อยากได้บัตรคอนเสิร์ต
คุณแม่คุณแม่หนูอยากได้ตุ๊กตาตัว
อ๋อ
ตุ๊กตา
ใหม่ <laughs>
ใช่อยากได้บัตรคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากใช่
เออแต่ว่าได้ผลเพราะอ้อนใครก็ไม่ได้เท่ากับอ้อนพ่ออ้อนแม่นะคะจริงๆ
จริงค่ะทุกคน
ต้องบอกเลยอ่ะมาต่อกันค่ะเราเลือกอะไรระหว่างกลางวันหรือกลางคืนค่ะ
กลางคืนค่ะ
ขอเหตุผล
เป็นมนุษย์กลางคืนค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อมนุษย์กลางคืน
โอเคมาต่อกันเลยระหว่างดูหนังกับฟังเพลงชอบอะไรมากกว่า
ฟังเพลงค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วเขาเป็นศิลปินอะเนาะเออเขาก็ต้องช่อบฟังเพลงอยู่แล้วอ่ะระหว่างธรรมชาติกับในเมืองชอบอะไรคะ
เพลง ใช
ในเมืองค่ะเพราะว่าก็อย่างที่บอกค่ะมีปมการเดินเขานิดนึง <laughs>
อ่า อ๋อโอเค เข้าใจคือเดินคงเดินเขามันก็จะมีความแบบลำบากมีแมลงมี
มันเหนื่อย
เยอะสิ่งเนาะใช่ไหม
ใช่หนูแบบใช่ค่ะ
เราไม่สวยด้วยเนาะพอไปเดินปุ๊บเนี่ยก็เหงื่ออะไรนู่นนี่
เหงื่อออก
ใช่ละ
นั่น
ผมมันอีก
ผมมัน
เออปัญหาผมมันนี่คือแบบไม่ได้เดี๋ยวไม่มีที่สระผม
ใช่ค่ะ ที่สุด
อ่ะมาต่อกันที่คำถามสุดท้ายแล้วอยากรู้ว่าน้องมินนี่เนี่ยจะเลือกอะไรระหว่างแอบชอบหรือว่าพูดไปเลยคะ
แอบชอบค่ะ
อ่าแอบชอบ
เราเมาส์กับเพื่อน
ทำไม
เราเมาส์กับเพื่อนแทน
มาว่า
ก็เมาส์
มายังไง
แบบก็คือหวิดไปเรื่อยอะค่ะ
หวีดว่าเอ้ยเขาน่ารักจังเลยอะไร
อ้าวแล้วเราแอบชอบอย่าง
ใช่
แบบนี้
นี้แล้วถ้าเราไม่โผงเผาไปมันจะมีโอกาสเหรอมินนี่
เออ
เราไม่สนใจค่ะ
อ๋อแอบชอบอย่างเดียวแล้วมีความสุข
ใช่ค่ะ
ตายละฉันอยากคิดได้อย่างนี้บ้างจัง
พอแล้ว
<laughs> ถ้าเป็นพี่ว่านต้องยังไงคะ
เออจริงๆก็แอบชอบเหมือนกันแต่ก็คงไม่กล้าพูดแต่ก็ถามในใจเหมือนกันนะว่าถ้าฉันไม่พูดฉันจะได้เหรอเออ
เออจริงๆแต่น้องเขายังเด็กไงเขาก็จะเป็น
เนาะอ้อ
ใช่เรายังเด็กอยู่
feel แบบเออ
แอบชอบรุ่นพี่
ยังอาจจะยังไม่กล้าที่แบบจะไปพูดเออ
เออเดี๋ยวโตขึ้นถ้ามินนี่กลับมาใหม่เดี๋ยวถามใหม่มินนี่อาจจะ
อาจจะมีซิงเกิลใหม่ด้วยที่แบบเกี่ยวกับการที่แบบบอกชอบไปเลยอะไรอย่างนี
เออ ผงผางไปเลยอะไรอย่างงี้
อ๋อซิงเกิล
้
เออ
สามนะฮะ
อ่ารอดูได้เลย
เออ ได้เลยอะวันนี้ก็คือจบกันไปแล้วนะคะสำหรับ2เกมที่ได้เตรียมมาให้น้องมินนี่นันนี้เนาะก็เป็นไงสนุกไหมคะ
<laughs> สนุกมากเลยค่ะ
โอ้ เรียกว่าได้รู้จักน้องมินนี่แบบเยอะมาก
ก็ต้อง ใช่ค่ะก็ต้องขอบคุณน้องมินนี่มากเลยนะคะ ที่มาร่วมสนุกแล้วก็ร่วมพูดคุยกับพวกเราวันนี้นะคะ ในรายการ Youngster idol chitchat ค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้นะคะ เดี๋ยวให้น้องมินนี่เนี่ย ขายของฝากช่องทางกันหน่อยแล้วกันเนาะ
ฝากช่องทางการติดตาม
ค่ะก็เพลงนะคะมีเพลงซิงเกิลสองออกมาแล้วนะคะของมินนี่นะคะ ชื่อว่าเปิดดูตรงไหน Oracle นะคะ ก็สามารถฟังนะคะได้ที่ streaming นะคะทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ และก็ YouTube Club After Class ค่ะ และก็ในส่วนของผลงานนะคะ ก็สามารถติดตามนะคะได้ที่ Club After Class ค่ะก็คือตรงนี้เลยค่ะ ตรงจอนี่เลย ใช่
ตามแบบว่าที่ขึ้นอยู่ตรง
ขึ้นไว้ให้
เย
นี้เลยนะคะ
เรียบร้อย
้
ไปติดตามกันได้นะคะ บอกเลยน้องมินนี่ของเราคือน่ารักมากๆ ไปติดตามน้องมินนี่กันเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
แต่ตอนนี้นะคะเราเนี่ยขอแบบฝากช่องทางการติดตามของพวกเราด้วยนะคะ สามารถติดตามพวกเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ Instagram และ TikTok Mono 29 Music Station ค่ะเรียกว่าติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มเลย
ใช่ค่ะ สามารถกลับมาเจอกับพวกเราได้นะคะ ทางช่อง Mono 29 Music Station แล้วก็ AIS Play กด 202 ค่ะ
ใช่ค่ะ ทุกวันพฤหัสนะคะ เวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าน่าเสียดายมาก ๆ เลยนะคะ เวลาสนุกของพวกเราเนี่ยหมดลงแล้วนะคะ สามารถกลับมาเจอกับพวกเราได้ใหม่ค่ะ แต่วันนี้พวกเราทั้ง 3 คนนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย